เตือนภัยมิจฉาชีพสวมรอยส่งใบแจ้งค่าไฟฟ้าตามบ้าน สแกนปุ๊บดูดเงินเกลี้ยงบัญชี ชาวบ้านหัวจะปวดไม่รู้ใบไหนจริงใบไหนปลอมไม่กล้าจ่ายเงิน วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวเตือนภัยกันค่ะ หลังโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพใบเสร็จของการไฟฟ้าที่ถูกส่งมาให้ที่บ้านนะคะ จนเกิดกระแสเกรงว่าจะเป็นใบเสร็จปลอมของพวกมิจฉาชีพที่ส่งมาให้ค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบชาวบ้านที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยากันค่ะ ซึ่งเขาได้โชว์ให้เห็นว่าได้รับใบแจ้งเตือนค่าไฟฟ้าค้างชำระ ซึ่งไม่เหมือนกับใบเสร็จหรือใบแจ้งเตือนที่เคยได้รับจากการไฟฟ้าเลย ซึ่งนางพานุมาตรเล่าว่าตนได้รับใบแจ้งเตือนค่าไฟฟ้า เสียบไว้ในช่องใส่จดหมายหน้าบ้าน2ใบจึงรีบนำมาดูก่อนสังเกตว่าอีกใบทำไมถึงแปลกๆแม้จะมีลักษณะคล้ายของจริงและจะมีสีฟ้าคาดตัวหนังสือก็ตามตนจึงตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นการไฟฟ้าที่กลุ่มมิจฉาชีพแอบทำขึ้นมาหลอกก็ได้ ซึ่งก็เคยเห็นในโลกโซเชียลมาก่อนที่เพื่อนในกลุ่มไลน์ส่งมาให้ดูว่าถ้าหากได้รับใบแจ้งหนี้แบบนี้คือมิจฉาชีพเมื่อสแกนเข้าไปก็จะถูกดูดเงินในบัญชีไปหมดนางพานุมาตรบอกต่อนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้มีปัญหาสำหรับบ้านอื่นๆด้วยที่ไม่รู้ว่าใบไหนปลอมใบไหนจริงและทำให้เกิดการระแวงว่าใบแจ้งหนี้ไฟฟ้าที่ถูกส่งมาคือของจริงหรือไม่หากเป็นของจริงแต่ระแวงไม่จ่ายเงินเมื่อครบกำหนดก็จะถูกระงับใช้ไฟฟ้าได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ